Them no mercy. Drown them in the sea if you must.
ไอ้ด้านเนี้ยเขาก็ป้องกันเหมือนเดิมอ่ะเพื่อนมีรถปะ
อ่า
แท็กกูอยู่ในรถถังเพื่อน
เลือกรถหันกูว่าหันกูลงในรถถังกัน
ขับปะใครขับปะ
เก็บเลย
Form new defensive lines and
กูไม่ได้ขับอ่ะแพ็ก
เพื่อนวิ่ง
enemy out.
กูทัน
จัดให้เพื่อนกูตำแหน่งเดิมเพื่อนกูตำแหน่งเดิม ไปเลยเพื่อนเออเอาดีๆนะ safe safe เพื่อน safe safe ใจเย็นเพื่อนให้มันใส่กันก่อนเพื่อน
The enemy has taken objective Alpha.
เออ เนี่ยพวกเนี่ยเฮ้ยจอดจอดจอด เออ ขับไปยาวๆเลยเพื่อนนะครับถอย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 
Objective Alpha lost.
ถอยเพื่อนถอยถอย ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน มัน50แพ็คมันถืออีกสองลูกกันน่าจะระเบิดแล้วซ่อมก่อนเพื่อน
ได้เลย
น่ะน่ะน่ะ
Sector Alpha is occupied by enemy forces.
บ่ทันแล้วถอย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 
นี้หลบนี้
เอออย่างนี้แหละ เออซ่อมกันเพื่อน
Defend this sector, whatever it takes. Be advised. Enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เออ เออเก็บสองมันเอารถถังมาแพ็คถอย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  มันจะขับเข้ามาเพื่อน ใจเย็นใจเย็นรอจังหวะยิง เฮ้ย
ชายเป้า
All units, defend the key objective.
ถอยเพื่อนถอยถอย
วิ่งวิ่งวิ่งยิงมัน
ว่าเห็นเพื่อนตำแหน่งไม่ค่อยได้เลย โอ้โหมันอยู่ใส่วะ นี่มันจะระเบิดรถจะระเบิดแท็กรถจะระเบิดถอยกันเพื่อนถอยกัน ไอสัตว์กูลงจากรถเลยไอ้เหี้ยเหลือห้า
เหลือ20แล้ว
เฮ้ยจอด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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
The enemy has cleared objective Bravo 1.
กูขึ้นแล้ว กูพ่อมีจะสลายเรือ แค่มึงซ่อมให้มันเหลือสัก60ป่ะเนี่ย นู่นเนาะนู่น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  แท็กถอยถอยถอยระเบิดเพื่อน
Key objective must remain in our hands.
โอ้โหมองไม่เห็นที่อะไรเลยอะ
ไประเบิดวัน
เฮ้ยรถถังมันมารถถังมันมา มันอยุ่ใส่วะ นี่ไง จอดแพ็กถอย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 กลับไปถอยกลับไป โอ้ยถอยเลยเพื่อนถอยเลยโอ้แพ็ก ซุ่ม
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ไอ้เหี้ยเอ้ยบาซูก้า ไอเทมเทพอเบิร์เลย ทีวีโอเอทีวี
หมดแล้ว หมดแล้วรถถังเอา
เมื่อกี้นี่กูคิวไปยิกโซ
เอ่อ10 ศพ
คิวเอง
กูอยู่ที่สามแพ็กตอนเนี้ย
Form new defensive lines and keep the enemy out.
ปวด เจียเลย แพ็กต้องไป หาต้องไปหารถถังมาอีกเพื่อน
ไอ้กูมีเงิน2,500มึงมีเงินฮอต8,000วะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
We've lost control of the objective.
สไนมันต้องเคาะอ่ะสไนไอเนี้ย
No secrets under my arrow. Get up! Then let them pay.
หมอตื่นหมอ
ด้วย ด้วยแผงตัวนั่นเลยช่วย
Sector Bravo is under enemy control.
ว่าและไอ้สัตว์ กูมีคนเอาตัวกั้นป้อมมา
Well, smells like something's burnt.
อือหือ ไอปืน M16 มันต้องเคาะยิงเหรอแพ็คบ่ถนัดเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่นหวะ
อืม แต่ว่ามันนิ่งอยู่ได้แต่ว่ามันต้องเคาะยิงอ่ะ เดี๋ยวกูเกิดกับมึงดิ แพ็คเมื่อกี้กูเห็นรถเหรอ เพื่อน
Defend this sector, whatever it takes. There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
Got them!
อ๋อ คนขับรถอยู่เว้ย
We cannot lose this critical objective.
Wait for my intel. Well, smells like something's burnt.
โอ้ย แพ้เขาต้องใส่รถอันนี้เพื่อน
This is our last defense. We must hold it.
อืม แต่เด้อ เปลี่ยนไปใช้ปืนเดิมดีกว่าบ้างปืนนี้แม่งสั่นสัตว์มาเลยอะ อือหือ
วิ่งมาเกิดจุดอยู่นี่
เออมันเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายไหมอันนี้มึงใส่
ดูสไนด์โคตรสวย ผมปากมึงไล่ถึงหัวพลอยเพื่อนเอาสไนด์มาพี่
The enemy is attacking objective Charlie
อ๋อเหรอ
ได้
1.
เออ เอาสไนเลยเหรอมันสไนมันอ่าน เอาปืนนี้ก็ได้ปะ
ดีเลยพี่
มึงตายวะแพ็คเดี๋ยว กูชุบ
Time to fight back.
ตายคู่ไอ้สัส มันอยุ่ใส่ไอ้สัสมันอยู่นี่เอง
ไม่ต้องห่วงกูมีเสาเกิดอยู่ใกล้ๆนี้อยู่ถึงนี่เลย
แพ็คเขาต้องอันนี้แพ็คเราต้องหาอันนี้มากูว่าเขากันบ่ได้แน่เลยวะ
Secure our last sector, whatever it takes.
แพ็คกูแก้แค้นมันแล้วกูแก้แค้นแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Objective Charlie 1 lost. Take it back.
เฮ้ย แพ็กกูแตกมันยิงกูแพ็กมันแก้แค้น ระวังยิงมันก่อนแพ็ก
กำลังไป
ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
มันยิงมาหาเราได้
Thanks.
หมดเพื่อน
I feel better now.
Forces are only slightly reduced. Accelerate the elimination of their
ยิงมันดี
เฮ้ยพี่ไอ้ตัว
ปืนกลเนี่ยนะเพื่อน
เฮ้ยตัวข้างล่าง นี่
อะไรวะ
Allied forces are attacking the objective.
มันเกิดอีกแล้วเหรอ
Tango down! Reloading!
แพ็กกูว่าลงไปหารถถังเถอะเพื่อน
Take it back.
มีเงินพอซื้อยังเพื่อน เฮ้ยกูมี4,000แล้วเงิน8,000ใช่ป่ะ
ไล่คิวออกไล่คิวออกจากหน่อย
Where are they hiding?
We have taken control of an objective. Good job.
ไอ้ที่มันยิงกูมันยิงกูเสร็จวะ
Bullseye!
Allied forces are taking objective Charlie 1.
อืม
Reinforce fire support. This is our last position. Secure it with all you've got.
ไอสัตว์เอ้ย
I've got it!
ไอสัตว์เอ้ย แพ็กกูแพ็กว่าเขาแพ้แน่เลยแพ็ก
The enemy has taken objective Charlie 2.
มีรถปะแพ็กมีรถปะ
เป็นผู้ใช้ รถถังบัวพี่
ไอ้เหี้ยว่ามีรถถัง
เป็น ว่า เอื้อไป
เดี๋ยวกูเบิ้งรถถัง
Do not let this sector fall.
แพ็กกูมีรถถังแพ็กกูมีรถถัง กูมีรถถังเพื่อน
เจ๊เนาะ เป็นคนละทาง
Requesting vehicle airdrop on my coordinates!
รอเพื่อนรอรถมาแล้วเพื่อนมา
Vehicle drop to target location.
นี่ดูตาย
ตายเลยตายเลยตายเลย รถถังมาแล้วเพื่อน
ไปเกิดบนรถถัง
เออ
ไปที่ฐานที่มันสุดท้ายไปเลือก
ขึ้นยัง ขึ้นยังขึ้นยัง
ถึงเรากูไป F1 กันก็
อ่าเดี๋ยวกูเป็นโอเคเหมือนเดิม
เดี๋ยวกูกด F1
We have cleared
เออ
Charlie 1. Stay sharp.
สุดยอดเนี่ย โอ้
Smoke barrage ready.
safe safe เพื่อน safe safe อยู่ใส่วะ แค่คนมันไปใส่เบิร์ดมันอยู่ข้างในเบิร์ดเราเพื่อน
The enemy and defended our key objective.
นู่น นู่นนู่นนู่น
The enemy has taken objective Charlie 2. That's not what I want to see.
ถอยกันแพ็คถอยถอยถอยมันยกข้างในนู่นมันยกข้างในอ่ะ ถ้ามึงต้องขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมเพื่อน มันถึงจะ มัน คนมันน่าจะไปยึดข้างในอ่ะ
เห็นว่าทหารมันยิงมัน
เหยียบมันเหยียบมัน มึงขับรถเข้าไปในป้อมดิเออเนี่ยเข้าไปในนี้ดิ
Allied forces are attacking the objective.
เนี่ยมันเอา
Follow up.
แพ็กรถจะพังเพื่อนซ่อมรถเพื่อน กูว่าเขามันน่าชนะวะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เอ อ มันพังกำแพงเนี่ยแพ็กมึงลองยิงกำแพงดิ
Neutralize the objective. Stay sharp.
ลองยิงกำแพงอ่ะโอ้ย ขับวนก็ได้ เพื่อน
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector. Allied forces are attacking objective Charlie 1.
ไอ้สัส
Send reinforcements to the objective.
แพ็กรถจะระเบิดเพื่อนรถจะระเบิดเหลือ30เอง จัดการมัน หมดตายแพ็กหมดตาย ไอ้สัสแตก
Allied forces are taking objective Charlie 1.
แพ็กกูได้ที่ดึงแพ็กกูได้ที่ดึง แพ็กกูได้ที่ดึง
Reinforce fire support.
แล้วกูมีรถถังแพ็ก เอาไอ้สัตว์ใครเอารถถังไปวะ เจ้ามันออกไปแล้ววะ ฮัลโหลแพ็กได้ยินปะ
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
แพ็ก อยู่ปะเนี่ย
Allied forces are clearing objective Charlie 1. Keep suppressing.
Detecting!
Roger that. Artillery barrage incoming.
อือหื อ
Allied forces are attacking objective Charlie One. Send reinforcements to the objective.
ฮัลโหลแพ็คได้ยินปะแพ็ค เอ้า Discord หายเหรอ อยู่ดีๆไมค์ก็หายมีรถเปล่า
Strategic beacon deployed. Secure our last sector, whatever it takes. Halfway through the operation, keep going.
โอ้ย ทำไมไม่เกิดวะ เตะไปแล้ว กันได้ ปะเนี่ย
Enemy forces at low capacity. Carry on.
อือหือ ไอ้มันยังเล่นข้างหลังไอ้พวกนี้
Find them!
The enemy is faltering. It's our chance to keep attacking. We've lost control of the objective. Fight back now!
อะไรวะ จ้าเอ๋ตลอดเลย แพ้เฉย ยึดจนได้ เออ40 บาท